นึงอ่ะมึงฟังกูดีๆไอ้จูนคือกูไปซื้อน้ำมาเนี่ยให้มึงกูก็เดินไปกูก็บอกพี่เขาเป็นผู้หญิงกูว่าพี่คะเอาน้ำมะพร้าวแก้วหนึ่งค่ะไม่ใส่นมหวานน้อยกูพูดงี้แล้วกูก็เดินไปซื้อไก่ทอดกูเดินไปซื้อไก่ทอดนะคะเพราะกูอยากกินไก่ทอดกับขนมครกแต่พักหนึ่งพอกู เสร็จแล้วกูก็เดินกลับมาว่าจะไปเอาน้ำมะพร้าวให้น้องพอเดินไปแล้วเราก็กดโทรศัพท์เราก็ไม่ได้ดู อะไรเลยเนาะเราก็มาพี่หนูมาเอาของค่ะที่หนูสั่งไว้แล้วก็เป็นพี่ผู้ชายเขาพูดว่าน้องน้องมาเอาน้องสั่งอะไรไว้ครับแล้วกูหันไปดูอ้าวทำไมพี่เขาเปลี่ยนเป็น <laughs> พี่เขาเปลี่ยนเป็นผู้ชายแล้ววะตอนแรกก็เป็นผู้หญิงนี่หว่ากูหันไปดูอ้าวอีสัตว์มีลูกอะโวคาโด <laughs> ตอนแรกเป็นลูกมะพร้าว กู ก็เลย งั้นหนูเอาน้ำอะโวคาโดแก้ว พอกูเดินเข้าไปแล้วมึง get ปะเรากูอายมากกูไม่รู้จะทำไงกูก็เลยบอกว่างั้นน้ำอะโวคาโดแก้วหนึ่งแล้ว ในความเป็นจริงกูกินอะโวคาโดไม่เป็น กูกินอะโวคาโดไม่เป็นเลยค่ะแม่ แต่กูต้องซื้อมาหนึ่งแก้วเพราะว่า
หลวมตัวเข้าไป
กูไม่ได้ดูตอนกูไปเอาของ แล้วที่พีคกว่านั้นคือ กลับไปร้านน้ำมะพร้าว บอกมาเอาของที่สั่งไว้ค่ะ ร้านมะพร้าวบอก เอ้าพี่ไม่ได้เป็นพี่ผู้หญิงเมื่อกี้เหรอคะพอดีหนูเอาอันที่ปั่นแล้วให้พี่ผู้หญิงคนนั้นไปแล้ว ลูกกูก็ต้องไปยืนรอน้ำมะพร้าวอีก